สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสอนการตั้งค่าในหัวข้อถัดมานะครับ ก็คือหัวข้อ การตั้งค่าค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ค่ามือนะครับ วิธีตั้งค่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ ให้เรามาที่เมนูค่าคอมมิชชั่นแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ในระบบ APS_X นะครับจะมีค่าคอมมิชชั่นให้เลือกทั้งรายการตรวจ Lab X-ray รายการคอร์สรายการยาอุปกรณ์ รายการวงเงิน แล้วก็ยอดวางมัดจำนะครับ ในการตั้งค่าคอมมิชชั่นใน APS_X นะครับสามารถตั้ง step การให้ค่าคอมมิชชั่น แบบขั้นบันไดได้ 5 step นะครับ step การตั้งค่าคอมมิชชั่นของ APS_X นะครับจะยึดต่อใบเสร็จนะครับ1ใบเสร็จต่อ 1 รายการนะครับผม สมมุติรายการแรกนะครับ เราจะตั้งค่าคอมมิชชั่นรายการคอร์ส แล้วก็ใส่ชื่อรายการ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ step การให้ค่าคอมนะครับช่องแรกนะครับให้ใส่เป็น 100%นะครับ ช่องที่ 2 สมมุติ 1,000 บาท เราให้ 5% นะครับ แล้วก็ 10,000 บาท นะครับเราให้ 7% แล้วก็ 50,000 บาท 50,000 บาท เราให้ 10% 100,000 บาท 15% แล้วก็ 200,000 บาท เราให้ 20% นะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกครับ เวลา เราให้ค่าคอมมิชชั่น ในการขายต่อครั้ง ระบบก็จะดึง step ที่เราตั้งไว้ไปคำนวณนะครับ อันที่2นะครับ การให้ค่าคอมมิชชั่น สมมติรายการที่ 2 เราจะเป็นตั้งค่ารายการตรวจนะครับ เราก็เลือก สมมติมี step เดียวนะครับ ยอดตั้งแต่ 1,000 บาทต่อใบเสร็จนะครับ เราให้ไปเลยนะครับ 5% ครับไม่ว่าจะเขาจะได้ 1,000 10,000 100,000 ก็จะยึดที่ 5% ไปคำนวณนะครับ รายการที่ 3 ก็จะเป็นรายการยาอุปกรณ์นะครับ เราก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ ขายยาอุปกรณ์ เราให้ค่าคอม 2 step อย่างนี้ก็ 1,500 บาท ให้ 5% นะ 5,000 บาท ให้ 10% นะ ก็กดบันทึก ก็เป็นเสร็จเรียบร้อย ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่ามือนะครับ การตั้งค่ามือในระบบ APS_X นะครับ ก็จะสามารถเซตค่ามือได้ 3 แบบนะครับ ก็คือรายครั้ง รายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายชั่วโมงนะครับ วิธีเซตให้เรากดที่เครื่องหมายบวกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เลือก ค่ามือหากเป็นค่ามือรายครั้งตัวอย่างนะครับ ค่ามือรายครั้ง ค่ามือรายครั้งในส่วนของช่องการให้ค่ามือเราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบจะไปดึง จำนวนรายครั้งที่เรากรอกตอนเราสร้าง คอร์สหรือว่าสร้างหัตถการนั้นๆไปใช้นะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึก ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยในการสร้างค่ามือรายครั้ง แบบที่ 2 ค่ามือรายเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับ เปอร์เซ็นต์จากยอดขายสมมุติเราให้ 10% จากยอดขายรายการหัตถการหรือว่ารายการ ขายคอร์สนั้นๆนะครับ เวลาเราเลือกให้ค่ามือ ตัวเปอร์เซ็นต์ต่อผู้ใช้เขาก็จะดึงค่ามือตรงนี้ไปคำนวณนะ step ที่ 3 นะครับ การให้ค่ามือ รายชั่วโมงนะครับ จะเฉลี่ยเป็นนาทีนะครับ สมมุติเราให้ชั่วโมงละ 600 บาทนะครับ เฉลี่ยเป็นนาทีก็จะตกนาทีละ 10 บาทนะครับ ค่ามือรายชั่วโมงจะยึดจากการจัดคิวเข้าห้องตรวจหรือห้องบริการ จะเริ่มนับนาที จนถึงกระบวนการเสร็จสิ้นนะครับ พอเสร็จสิ้นเสร็จในห้องตรวจห้องบริการรายการนั้นๆ ก็จะขึ้น นาทีอยู่ ด้านล่างรายการให้เราเห็นนะครับ หากเราให้ค่ามือเป็นรายชั่วโมง ตรงที่เราเซตไว้ก็จะถูกไปนำไปคำนวณนะครับ หลังจากที่เราเซตค่ามือค่าคอมมิชชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะให้ เราก็มากดที่ผู้ใช้งาน แล้วก็กดที่กดแก้ไขนะครับ แล้วก็เลือก รายการค่าคอมมิชชั่นประเภทต่างๆ ที่เราเซตไว้รวมถึงค่ามือ นะครับและค่ามือที่เราเซตไว้นะครับ จากนั้นก็กดบันทึก เวลาเราเลือกชื่อให้ค่ามือค่าคอมมิชชั่น ชื่อนี้ก็จะถูกดึงไปใช้งานตามที่เราเซตไว้ ในหน้าตั้งค่านี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นวิดีโอสอนการตั้งค่ามือค่าคอมมิชชั่นก็จะประมาณนี้ครับ